รองนายกรัฐมนตรีแถลงแนวทางการสร้างกำลังคนรองรับกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตพัฒนาระบบนิเวศที่สนับสนุนการลงทุนใหม่เพื่อยกระดับประเทศไปสู่การเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานแถลงวิสัยทัศน์เตรียมทัพกำลังคนสร้างอุตสาหกรรมอนาคต Ignite Thailand Future Workforce for Future Industry มีนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมแถลงถึงแนวทางการสร้างกำลังคนรองรับกลุ่มอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปดร้อย คนทั้งภาครัฐเอกชนทั้งไทยและต่างประเทศ นายอนุทินกล่าวว่าจากการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปเจรจาการค้าการลงทุนกับบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกจนกระทั่งเกิดความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ล่าสุดทราบว่าบริษัท Apple จะมาตั้งสำนักงานอีกแห่งที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อเป็นศูนย์การพัฒนานักพัฒนาซอฟต์แวร์ และการเชื้อเชิญอุตสาหกรรมใหม่ๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจของประเทศไปสู่อุตสาหกรรมไฮเทคที่มีมูลค่าสูงขึ้น ด้านนางสาวสุภมาศกล่าวว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีแผนงานการสร้างและพัฒนากำลังคนที่ครอบคลุมในทุกระดับตั้งแต่กำลังคนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมนักวิจัยรวมไปถึงการผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรีโทเอกซึ่งมีทั้งแผนระยะกลางและระยะยาวที่จะเห็นผลภายใน สองถึงสี่ ปี
นักลงทุนอยากมาลงทุนในประเทศไทยมากนะคะ แต่ว่ายังขาดการสื่อสารนะคะ นักลงทุนต่างชาติในอุตสาหกรรมในอนาคต อุตสาหกรรมไฮเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยยังเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเราอ่ะไม่มีกำลังคนในการที่จะทำงานให้เขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ กระทรวงอวเราซึ่งมีภารกิจหลักในการสร้างคนนะคะ เพื่อที่จะป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยเราได้ทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาเป็นแรมปีแล้วนะคะ ณ วันนี้เนี่ยทางกระทรวงอวเองเนี่ยเราได้มีหลักสูตรแล้วก็ได้เปิดหลักสูตรได้ผลิตบัณฑิต ได้ผลิตบุคลากร ได้ผลิตนักวิจัยออกมาแล้วสู่ตลาดค่ะ นักลงทุนไม่ต้องกังวลนะคะว่ามาแล้วจะไม่มีคนทำงานให้ค่ะ